สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี และไม่ใช่ เอฟ ซี ที่บังเอิญแวะเวียนเข้ามาในคลิปนี้นะครับ คลิปนี้คือคลิปปิดท้ายปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของช่อง Legendary Channel นะครับ ด้วยความตั้งใจว่า จะใช้คลิปนี้ในการสื่อสารอำนวยอวยพรแล้วก็กราบขอบพระคุณ เพื่อนๆพี่ๆ ที่ ให้การอุปการะคุณด้วยดีตลอดมาตลอดทั้งปีนะครับที่เป็นเพื่อนกันมาจนช่องเติบโตกำลังจะก้าวเข้าสู่ ห้าแสนซับ จาก ความตั้งใจเล็กๆทำให้เพื่อนดูทำให้เพื่อนฟังเมื่อสามปีที่แล้วค่อยๆเติบโตมาจนณปัจจุบัน มียอดผู้ติดตามมากมายขนาดนี้จะเป็น ความดีงามอื่นใดไปไม่ได้เลยถ้าไม่ใช่ของเพื่อนๆพี่ๆทุกคนต้องกราบขอบพระคุณไว้ตรงนี้จริงๆนะครับ ถ้ามีคลิปหนึ่งคำพูดใด ตลอดช่วง ที่ทำงานผ่านมา กระทบกระเทือนหรือว่าทำให้ท่านผู้ใดได้รับความ ผิดหวัง หรือว่าทำให้ท่านผู้ใดได้รับความเจ็บช้ำน้ำใจจากบท ที่เรียบเรียงขึ้นมาต่างๆนานาต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยเพราะตั้งใจ เก็บบันทึกเป็นประวัติศาสตร์ไว้ตามเนื้อหาการรายงานข่าวณช่วงเวลานั้นจริงๆนี่คือลักษณะที่ตั้งใจอยากให้ เนื้อหาของคอนเทนต์ในช่องเป็นไปในลักษณะนี้นะครับ ทีนี้ด้วยความที่ ตลอดแทบทั้งปีที่แล้วและปีนี้ซึ่งมันเป็นปีที่ที่ลำบากหนักหนาสำหรับหลายๆคนอย่างที่รู้ๆกันอยู่ก็และเราเองก็เป็นช่องที่ที่ผมไม่ได้สื่อสารกับลูกเพจหรือว่ากับลูกช่องเลยคือแทบไม่ได้คุยกันเลยอาจจะด้วยอุปนิสัยส่วนตัวผมซึ่งซึ่ง จริงๆก็คือสันโดษเล็กๆเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยได้โผล่หน้าค่าตาอะไรออกมาหรือแม้กระทั่ง มีอะไรที่เป็นเรื่องนอกเหนือไปจากงานก็แทบไม่ได้สื่อสารกันเลยก็จะขอใช้โอกาสนี้ในการสื่อสารโดย จะแจ้งให้กับบรรดาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี หรือไม่ เอฟ ซี ที่ได้แวะเวียนเข้ามาได้ทราบว่าเนื่องจากเรากำลังจะเข้าสู่ ห้าแสนซับ ก็น่าจะอีกไม่กี่วันหลังปีใหม่ ก็เลยคิดว่ามันจะต้องมีกิจกรรมอะไรบางอย่างซึ่งซึ่งน่าจะหนักไปในทางทำบุญแต่ทีนี้จริงๆจริงๆก็คือมีการวางแผนไว้แล้วตอนแรกไม่ได้คิดว่ามันจะมาไวคิดว่ามันจะมาประมาณเดือนกุมภาก็เลยผิดแผนไปเล็กน้อยแต่ว่ากิจกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันหลังจากมันห้าแสนแต่ทีนี้ ด้วยความที่ช่วงนี้เป็นปีใหม่แล้วเราก็แทบไม่ได้สื่อสารกันเลยผมก็เลยคิดว่า คิดเอาเองนะครับว่า อาจจะมีใคร อยากรู้จัก การทำงานอยากรู้จักชีวิตส่วนตัวของผมอยากรู้จัก วิธีการทำงานในช่อง ไม่ได้อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเนื้องานนะครับเพราะว่าเนื้องานหลากหลายมากในสามร้อยสิบห้าวันที่ทำงานมามีสารพัดเรื่องเพราะฉะนั้นขออนุญาต ไม่ได้อยากให้มารู้อะไรกันเรื่องเนื้องานเพราะว่า ผมเองก็บางเรื่องมันก็ผ่านๆไปมันก็ตอบอะไรไม่ได้นะครับแต่ว่าที่อยากจะสื่อสารกันนี่คืออยากจะทำ Q and A ถามตอบด้วยเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวด้วยเรื่องที่เป็นเรื่องของทางช่องจริงๆอะไรก็ได้ครับถ้าพอตอบได้ผมจะตอบให้ทั้งหมด ก็ไม่มีอะไรมากไปกว่า ถ้าเป็นคำถาม คำถามที่ไม่ประสงค์ดีก็จะไม่ถูกหยิบยกขึ้นมาตอบเท่านั้นเองแต่ถ้าเป็นคำถามทั่วๆไปผมรับรองว่า ตอบทุกประเด็นแล้วก็ ก็เล่นอะไรสนุกกันเล็กน้อยซึ่งตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าเมื่อสองปีที่แล้วผมเคย ทำลักษณะประมาณนี้แล้วทีนี้มีอุบัติเหตุเรื่องการทำงานเล็กน้อยในช่วงนั้นทำให้ มีของขวัญที่ไปไม่ถึง บ้านคนที่ควรได้รางวัลแจ้งกลับเข้ามาในครั้งนี้ได้นะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็เหมือนกันใครที่ตั้งคำถามเข้ามา ทุกคำถาม ถ้ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงจริงๆผมจะพยายาม ให้ ของขวัญของที่ระลึก ทุกคำถามนะครับ ซึ่งก็ถือซะว่าเป็นเป็นเกมเล็กๆที่ทั้งปีเราจะได้สื่อสารกันสักครั้งหนึ่ง ส่วนเรื่องงานช่วงนี้ผมไม่ได้ทำงานไม่ได้ไปพักผ่อนที่ไหนครับยังอยู่สุพรรณบุรีปกติครับเพราะว่า ถ้าเป็นเทศกาลก็ไม่อยากจะไปแย่งก็เลย ก็อยู่บ้านดีกว่าแต่ว่าที่ไม่ได้ทำเพื่อให้ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีสมาธิกับกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นที่บ้านกับครอบครัวอะไรก็ว่ากันไปจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลารอคอยตะเกิลตอนใหม่จะมายังไงหรือว่ามีคดีอะไรน่าสนใจไหมซึ่งเอาไว้หลังปีใหม่เดี๋ยวค่อยลุยกันต่อ ตอนนี้ก็ สนุกสนานกับ สิ่งที่อยู่รอบๆตัวครอบครัวที่อยู่รอบๆข้าง แล้วก็ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคนที่เดินทางไกลกลับบ้านขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยไม่เจ็บไม่จนนะครับอะไรที่ร้ายๆที่ผ่านพ้นมาในปีโควิดปีที่แล้วปีก่อนปีที่แล้วขอให้ผ่านพ้นไปกับปีที่กำลังจะผ่านไปนี้แล้วขอให้สิ่งดีๆขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยดลบันดาลให้ทุกท่านจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทุกคนทุกท่านทุกประการ เทิน ผมอาจจะอวยพร คล้ายพระนะครับยืมคำพระมา บวชมานานขออภัยด้วยนะครับ ก็ ขอจบคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมมาร่วมสนุกกันอ้อผมจะฝากทิ้งคลิปนี้ไว้สัก วันสองวันแล้วกันนะครับไม่ได้รีบได้ร้อนอะไรเพราะว่าก็ไม่ได้ไปไหนผมก็อยู่หน้าจอปกตินี่แหละมีอะไรก็มาคุยกันผ่านคลิปนี้มาสอบถามกันได้แต่อาจจะยังไม่ตอบอะไรที่ตอบตรงนั้นได้แล้วก็ยกไปตอบในการทำคลิปเป็นคลิป answer ก็ค่อยว่ากัน ถ้าอย่างนั้นวันนี้ณเวลานี้ประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Legendary Channel กราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ